อ่า ตบมือให้น้องหน่อยอ่าเดี๋ยวเราจะป้อนน้องด้วยกันทุกคนเลยนะคะคุณครู
ทุกคนพนมมือขึ้นเราจะอธิษฐานเผื่อ สุขภาพร่างกายใครไม่หลับตา
อ่า
ใครไม่นิ่ง ให้กลับไปเข้าห้องไม่ต้องกินขนมเลยวันนี้ทุกคนหลับตาหนึ่งสองสามหลับตาพนมมือขึ้น
อ่ะ พนมมือหลับตาค่ะคุณครูใจอธิษฐานเด็กๆหลับตาด้วยค่ะ
เนี่ยหลับตาเลยจะได้กินขนมเร็วหลับตา
หลับตาไว้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เด็กๆมีโอกาสมาต้อนรับซึ่งกันและกันโดยเฉพาะพี่อนุบาลสองและอนุบาลสามจะดูแลน้องๆอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคนขอพระเจ้าอวยพรวันนี้ในกิจกรรมที่ดูแลน้องให้พี่รักน้องทุกคนขอพระเจ้าอวยพรพี่ๆด้วยอวยพรน้องทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอพระเจ้าอวยพรทุกชีวิตตลอดเรียนอนุบาลตลอดปีนี้ได้รับการอวยพระพรจากพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า นั่งนิ่งๆเดี๋ยวคุณครูจะให้เอาขนมป้อนให้น้องกินให้อิ่มแล้วพี่ค่อยกินนะคะ พี่ทนไหวไหมน้อง
ใครนั่งเรียบร้อยก่อนจะได้กินก่อนแล้วเร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลง มามาอีกมาอีกแล้วมาอีกมาอีกนั่งตรงนี้นั่งถอยหลังไปถอยหลังไปน้องนั่งด้วยมาลูกมา อ่านั่งลงนั่งลงเอามือเข้าวางเลยนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง ไปบ้านมานี่ไปบ้าน
ไปนั่งไปนั่งลูกไปนั่งนู่นไปนั่ง
น้องน้องนั่งกดปุ่มพี่มาลูกจะได้กินขนม ป้อนน้องด้วยนะ อ่ามา น้องมา เอาน้องเพลง ลูกมากินด้วยกันอ่ะกินด้วยกัน อ่านั่งกินด้วยกันนั่งลงกินด้วยกันกินด้วยกันลูกป้อน น้องด้วยนี่ป้อนน้อง นั่งไปวงกลมลูกเอาน้องมาด้วยเอาน้องมาด้วย เต็มแล้วลูกมานั่งใหม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวคุณครูเอามาให้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเอามาให้นั่งใหม่มันยืดเพื่อนไม่ดี มาน้อง มาอีกกลุ่มหนึ่ง มาอีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวเอาออกมา ตรงนี้มันยังจัดวง มาสองคน น้อง มาลูกมา มาคิดกับน้อง ตรงโน้นทำเป็นวงกลมแล้วขนมลงเลยป้อม นับเป็นวงกลมอ่ะนั่งเข้าหากันลูก
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
เนียนเนียนเน่เนียนให้เราหน่อย